เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow a Garden กันนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนครับสำหรับคลิปที่แล้วนะผมได้พูดเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการทำให้ตัวของต้นฮันนี่เนี่ยติดทุก buff แล้วเราจะมาเช็คราคากันว่าต้นฮันนี่ของผมเนี่ยราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าต้นฮันนี่ของผมณตอนนี้หนักถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นต้นที่ใหญ่พอสมควรเลยนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยแล้วกันนะครับสำหรับต้นพวกนี้ครับผม <laughs> ทุกคนจะเห็นได้ว่าต้นมันใหญ่มากนะครับ ซึ่งผมเนี่ยทำติดสองต้นแล้วนั่นเองนะครับสำหรับต้นฮันนี่นะครับ ก็ต้นหนึ่งหนัก เจ็ดร้อยสิบ กิโล และอีกต้นหนึ่งหนัก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลนั่นเองนะครับอ่าก็ไอ้ที่มันติดลุงลุงติดดิสโก้อะไรอยู่เนี่ย อันนี้คือหนัก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ มาดูราคากันครับว่าราคาของต้นต้นนี้ที่ติดหลายๆ buff แล้วเนี่ยจะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมได้ทำการเอาแว่นขยายนะครับ หรือว่าไอเทมใหม่เนี่ยส่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เอาเมาส์มาจิ้มได้เลย ปั๊บ นี่ครับ คือ ต้นฮันนี่ตอนนี้ติด buff Rainbow Pollinate Bloodlust Zombie Moonlit Wild Struck Burn Shock Disco Sundry Honey แล้วก็ Frozen ครับ แน่นอนครับ ก็เรียกได้ว่ายังติดไม่ครบทุก buff หรอก เพราะว่าถ้าติดครบทุก buff แล้วเนี่ย ราคามันจะยิ่งไปได้สูงกว่านี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยากจะได้ buff ตัวของดาวตกมากๆ แต่ดาวตกมันยังไม่มาเลยนะครับ คือผมก็พยายาม เอ เอฟ เค ไว้แล้ว แต่มันไม่ได้สักทีนะครับสำหรับ buff ดาวตกอะเนาะ เออ แต่ราคาทุกคนจะเห็นได้ว่าราคามันอยู่ที่ เจ็ดล้านล้านนั่นเองนะครับ <laughs> ราคาสูงมากนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาทำให้ต้นฮันนี่เนี่ยใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ผมอยากได้สัก หนึ่งพัน โล ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับสำหรับ หนึ่งพัน โลนะครับ เออ ซึ่งถ้า หนึ่งพัน โลเนี่ยต้นมันต้องใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็ผมไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งบอกมาว่า เอ่อ เห็นคลิปฝรั่งเขาบอกมาว่าใช้นกตัวพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นขนาดปกติต้องขุดไปเรื่อยๆประมาณ หนึ่งพัน ครั้งจะมีโอกาสได้ สองพัน กิโลประมาณ หนึ่ง รอบ อันนี้มารอดูกันว่าเราจะทำถึงหรือเปล่าสำหรับ หนึ่งพัน ครั้งนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาขุดต้นฮันนี่เนี่ยรัวๆเลยนั่นเองนะครับอ่าแต่ไอ้ต้นนี้ผมยังไม่ได้เช็คเลยว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เออ เดี๋ยวค่อยเช็คที่หลังแล้วกัน ระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอทำต้นให้มันใหญ่ขึ้นก่อนแล้วกันนะครับทุกคน อ่ะสำหรับวิธีทำนะครับก็ดูตามผมได้เลยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมได้สอนไปแล้วแหละในคลิปที่แล้วนะครับ เออเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการย้ายพื้นที่มันให้มันโล่งๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับต้นฮันนี่ของผมเพราะว่าตอนนี้มันรกสวนรกแบบรกแมปมากๆครับ เออเอาเป็นว่าผมขอย้ายมันมาแบบว่าประมาณตรงนี้แล้วก็หันหน้าออกไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะมันจะได้ไม่รกมากนะครับ แล้วเสร็จปั๊บ เราก็มาหันอีกต้นหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าต้น honey ของผมเนี่ยมีหลายต้นมากๆนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการ craft ไว้เยอะมากๆนะครับ เออ เพราะจริงๆเนี่ยมันเป็นต้นที่ limited มากๆนะครับ ณ ตอนนี้ มา ย้ายกันไปเลยครับทุกคน ผมจะย้ายกลับมาข้างหลังให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะหันหน้าเพื่อที่จะไม่ให้รกแบบ map ของ map map เขานะครับ map คนอื่นเขานะ เออ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันรกมากนะครับ เพราะมันใหญ่จนเกินไปนะครับ อ่ะ แล้วต้น honey ของผมที่มีอยู่นะตอนนี้มีประมาณ สี่ ต้นนะครับ ที่ยังไม่ใหญ่พอนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ได้สัก หนึ่งพัน โล ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า และจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ไม่ชัวร์เหมือนกัน อย่างแรกครับ เราต้องมาทำ bug sprinkler กันก่อนเลยนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า bug sprinkler ทำยังไงนะครับ ง่ายๆครับ ก็คือเราเนี่ยเอาตัวของนกทูแคนเนี่ยออกให้หมดก่อนนะครับ เอาออกให้หมด อ่ะ แล้วหลังจากเราเอาตัวของนกทูแคนออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการออกเกมแล้วกลับเข้ามาใหม่ครับ ไป ออกเกมครับ มา ตอนนี้ผมได้ทำการออกเกมแล้วเข้ามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บอกไว้ก่อนว่าออกเกมแล้วเข้ามาใหม่ทันทีไม่ต้องรอระยะเวลาอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ เออ สำหรับคนที่ อ่า อยากจะรู้ว่ามันทำยังไงอะนะ อันนี้ก็คือผมแบบว่าสอนทำแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับ เออ สำหรับตัวของการทำ bug sprinkler นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะย้ายต้นมันต่อเหมือนเดิมก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันรกมากเห็นไหม คือ โอ้โห เดี๋ยวผมหาต้นมันไม่เจอว่ะ เวลาเข้ามาคือต้นมันจะ reset แบบมัน มันจะ มันจะรกเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องมาทำให้มันแบบว่าให้มันกลับมาเป็นแบบ เอ่อ ไม่ให้มันรกนะครับ เออ แต่ตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะทำยังไงไม่ให้มันรกมากๆนะครับ อืม ย้ายไม่ได้ว่ะทุกคน <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยๆจัดแล้วกันนะครับ ผมจะค่อยๆวางไปอย่างนี้ก่อน แล้วก็มาย้ายฝั่งนี้ก่อนสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ไม่เห็นโคนต้นมันเลยตอนเนี้ย อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ย้ายไปครับ ปึ๊บ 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 อืม ย้ายไป ย้ายออกไปข้างนอกนะครับ อ่ะ แล้วก็ไปย้ายฝั่งนู้นต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ฮึบ เดี๋ยวต้นมันอยู่ไหนนี่ อ๋อ ต้นมันอยู่ฝั่งนู้น <laughs> ขอมุดเข้าไปได้ไหม โอเค มุดเข้าไปได้ครับ ก็ย้ายมาเลยครับ ปึ๊บ ไป เราทำการย้ายเลยนะครับ ย้ายมันออกมาข้างนอก เออ อ่ะ แล้วหลังจากนี้เราจะเห็นข้างในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ bug sprinkler กันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเก็บพวกต้นต้นนี้ออกมาให้หมดก่อนนะครับ อืม เก็บมาปั๊บ อ่า หลังจากเก็บแล้วนะครับ เราจะเริ่มทำการปักสปริงเกอร์กัน เพราะฉะนั้นทุกคนให้เอาสปริงเกอร์เนี่ยออกมาให้มันครบก่อนนะครับ สำหรับสปริงเกอร์ที่จะใช้แน่นอนครับ จะเป็น Master Godly Advanced แล้วก็จะเป็นตัวของ Basic นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็น เอ่อ สูตรปักสปริงเกอร์ขั้นพื้นฐานเลยนั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ สี่ อันนี้นะครับ แล้วเสร็จปั๊บครับ เราก็จะย้ายตัวของต้น honey นะครับ มาให้มันอยู่ใกล้ๆกันให้หมดเพื่อที่เราจะทำ bug ให้โดนหลายๆต้นนั่นเองนะครับนี่ย้ายมาเลยครับอ่ะย้ายให้มันมาอยู่แบบว่าข้างเดียวกันให้หมดนะครับก็พยายามหาพื้นที่ที่มันสามารถปักได้นะครับทุกคนเออโอ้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 ยเดี๋ยว มีแรคคูนบ้านอื่นมาขโมยเอ่อของบ้านผมครับทุกคนมันก็จะแบบวุ่นวายหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้นะแล้วเสร็จปั๊บเราก็จะทำการปักสปริงเกอร์เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอจัดให้มันดีๆก่อนครับเพราะว่าถ้าเราพลาดเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะแย่ได้นะครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ยขุดต้น honey ทิ้งได้อ่ะเดี๋ยวผมจะทำไว้ประมาณตรงนี้นะครับแล้วเราจะเริ่มปักสปริงเกอร์กันเลยจะปักแบบว่าเรียงลำดับแบบไหนก็ได้จะเอา master ขึ้นก่อนก็ได้หรือจะเอา basic ขึ้นก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยเออก็เราจะทำการปักไปเลยนะครับปั๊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 บปัก basic สักสี่ก็ได้ครับแล้วก็จะปักตัวของ advance เนี่ยหนึ่งอันนะครับปั๊บแล้วเสร็จปั๊บผมจะทำการปักตัวของ Godly ต่อครับปั๊บอ่ะ advance ปักสักสองก็ได้นะครับปั๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็ master ครับปักไปเลยปั๊บหลังจากนี้ครับเราจะทำการขุดเอ่อสปริงเกอร์ทิ้งนะครับขุดอันไหนก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับขุดไปเลยเออนี่ครับขุดไปเลยนะครับขุดอันไหนได้ขุดไปก่อนนะครับคือการทำ bug เนี่ยมันทำไม่ยากครับแค่เราจะต้องขุดตัวของสปริงเกอร์เนี่ยทิ้งให้หมดมันก็สามารถทำ bug ติดแล้วนั่นเองนะครับนี่นี่ครับขุดไปขุดไปเอออย่าอย่าอย่าเผลอไปขุดเอ่อต้น honey นะครับทุกคนเออต้องต้องค่อยๆขุดต้องดูดีๆนะครับอืมอ่ะหลังจากนี้ครับ bug มันน่าจะติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า bug มันติดหรือไม่ติดนะครับเราจะทำการลงตัวของ toucan ลงมาให้มันครบเลยนั่นเองนะครับซึ่งส่วนของผมเนี่ยใส่ toucan ได้แค่เจ็ดตัวเท่านั้นแล้วน้ำหนักของ toucan และเลเวลของ toucan ของผมไม่ได้เยอะนะครับน้อยมากเออนี่ครับก็ใส่ลงไปเลยปั๊บปั๊บใส่มันครบไปเลยนะครับอืมนี่ครับปั๊บปักเข้าไปวางลงไปวางลงไปยาวๆคือ toucan เนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าเป็น meta ใหม่มากๆนะครับแล้วต้น honey ตอนนี้ก็แพงกว่าต้น candy ไปแล้วนะครับเออเนื่องจากตัวของ toucan เนี่ยมันมีมันเข้ามามีบทบาทในเกมสูงมากนะตอนนี้นะครับมันก็เลยทำให้ตัวของต้น candy เนี่ยตก meta ในเรื่องเงินไปแล้วแล้วก็เอาจริงๆไหมเกมเนี้ยเงินมันเฟ้อไม่รู้จะเฟ้อยังไงแล้วนะครับอ่ะมาผมก็หลังจากนี้เราจะเริ่มทำการย้ายต้นมันมาสักฝั่งนี้สักหนึ่งต้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรกเกินนะครับแล้วผมจะทำการขุดต้น honey ทิ้งนะครับขุดผลมันทิ้งนะอย่าขุดต้นทิ้งนะครับเออก็ดูดีๆนะครับดูเงามันดีๆเออนี่ครับประมาณนี้นะปั๊บปั๊บอ่ะมาดูกันว่า bug สปริงเกอร์มันจะติดหรือเปล่านะครับซึ่งถ้า bug สปริงเกอร์ติดเนี่ยต้นมันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับเออมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่า bug มันจะติดหรือว่ามันไม่ติดนะครับ แต่ทุกๆครั้งที่ทำเนี่ยผมทำติดแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกทุกครั้งที่ทำเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเห็นไหมคือตอนนี้เนี่ยเขายังไม่แก้เรื่องบั๊กสปริงเกอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำผลใหญ่ๆได้เนี่ยมันก็ทำง่ายมากเลยนั่นเองนะครับการทำบั๊กสปริงเกอร์มันง่ายมากคือการปักสปริงเกอร์และขุดทิ้งครับนั่นแหละแล้วห้ามออกเกมนะครับหลังจากทำเสร็จปั๊บห้ามออกเกมเลยเด็ดขาดเพราะว่าต้นพวกนี้มันจะทำการติดบั๊กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้บั๊กสปริงเกอร์ได้ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการขุดให้ครบ หนึ่งพัน ครั้งกันมาดูกันว่า หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยจะได้ สองพัน กิโลอย่างที่คอมเมนต์คอมเมนต์บอกมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเร่งเวลาให้ดูนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเออแต่ก็อาจจะไม่เห็นนะว่าผมแบบว่าขุดครบ หนึ่งพัน ครั้งจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องทำให้ระยะเวลาของคลิปเนี่ยมันไวขึ้นนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยครับดูกันยาวๆเริ่มกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแรคคูนที่ไปขโมยของให้คุณ หรือแมลงปอที่จะเปลี่ยนผลไม้ของคุณให้เป็นสีทอง และสัตว์เลี้ยงต่างๆ Nemo Shop มีน้องๆมากมายรอให้คุณรับไปเลี้ยง มีความน่าเชื่อถือปลอดภัย หากสนใจกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ ทุกๆคนครับตอนนี้ จะเห็นได้ว่า ผลนี้ ผมว่ามันใหญ่กว่าที่ผมทำได้ทั้งสองอันอีกครับทุกคน <laughs> ทุกคนว่าอันนี้มันกำลังขึ้นมานะตอนนี้เนี่ยมันใหญ่กี่กิโลครับ <laughs> จะเห็นได้ว่าผมรีมานานมาก อันนี้ผมพูดตรงๆว่าผมใช้ระยะเวลามาประมาณสองชั่วโมงครึ่งในการทำผลผลนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ทูแคนยักษ์หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้ทูแคนที่มีน้ำหนักเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า อย่างที่เห็นว่าทูแคนของผมอายุเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นและขนาดแต่ละคนแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ จะเรียกได้ว่าการทำผลไม้ยักษ์หรือว่าผลฮันนี่ยักษ์เนี่ยมันใช้ดวงมันไม่ได้ใช้สัตว์ยักษ์นะครับ มันไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าผลนี้มันใหญ่มากครับทุกคน <laughs> เดี๋ยว ฮัลโหลนี่มัน อุ้ยทุกคนผมว่าผมทำได้แล้วว่า หนึ่งพัน กิโล <laughs> ทุกคนเฮ้ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ยโอ้ my god นี่ผมตาไม่ได้ฝาดไปใช่หรือเปล่าครับ อันนี้มันใหญ่กว่าที่ผมทำได้ทั้งหมดจริงๆครับทุกคนเฮ้ย ขนาดมันใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตปีนขึ้นไปดูแบบว่าพื้นที่ที่มันสูงๆสักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนโอ้ยอันนี้ครึ่งแมปเลยอะ <laughs> ดูมันกำลังโตดิ นี่มันยังโตไม่สุดนะครับ เฮ้ย อันนี้มันใหญ่กว่าที่ผมทำได้ทั้งหมดทั้งมวลนี่ครับ <laughs> นี่มันไททันมหึมา โอ้ โอ้ my god ไททันมหึมาครับทุกคน ตอนนี้ผม โอ้ <laughs> ผมหมดคำจะพูดจริงๆครับ อันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ คือต้น หนึ่งพัน กิโลเนี่ย ผล หนึ่งพัน กิโลเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องใช้ทูแคนยักษ์นะครับ ซึ่งนั่นแหละใช้แค่ทูแคนแบบว่าเนี่ย แบบต๊อกต่อยแบบอายุน้อยๆ ก็สามารถทำได้นะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยใช้การบัคสปริงเกอร์อย่างที่ผมทำไปแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะใหญ่แบบนี้นะครับ จะเห็นด้วยว่ารอบนี้มันใหญ่โคตรๆเลยครับ นี่เรียกได้ว่าไททันมหึมาเลยก็ว่าได้นะครับ ไอ้สองตัวนี้ ไอ้สองอันนี้ที่มันงอกออกมาเนี่ย อันนี้มันเอ่อไททันปกตินะครับ เป็นเอ่อไททันแบบว่าเอเลนอะพวกเนี้ย แต่ไอ้ที่มันงอกออกมาใหม่เนี่ย มันคือไททันมหึมา <laughs> โอ้ my god นี่ครับ และนี่คือผลสำเร็จจากการทำ ผลฮันนี่ที่ยักษ์ที่สุดของผมครับ เรียกได้ว่ามันใหญ่ครึ่ง map เลยป่ะ อันเนี้ยใหญ่ครึ่ง map ได้ป่ะ เหยียบได้ยัง โอเค เหยียบได้แล้วครับ โอ้โห ดูความสูงความใหญ่ของมันเนี่ย <laughs> ทุกคนว่าอันนี้มันกี่กิโลครับ มัน มัน หนึ่งพัน โลถึงป่ะ ผมว่ายังไงมันก็เกิน หนึ่งพัน โลอ่ะ น่าจะ หนึ่งพัน หนึ่งพัน โลกว่าๆนะครับ แต่ผมมองว่ายังไม่ถึงพวก สี่พัน โลกับ สองพัน โลนะครับ คือผมเห็นสูงสุดหรือว่าใหญ่ที่สุดเนี่ย ผมเห็นมาประมาณ สี่พัน โลนะครับ ที่ผมเห็นมานะ เออ อันนี้ก็น่าจะประมาณพันกว่าโล หนึ่งพันห้าร้อย โล หนึ่งพันสองร้อย โลประมาณนี้นะครับ มันไม่น่าถึงขั้นแบบ เอ่อ สี่พัน โล สองพัน โลนะครับ เออ แต่มันใหญ่มากครับทุกคน มันใหญ่ ใหญ่แบบโคตรใหญ่เลยครับ อยู่ดีๆ มันจะใหญ่ มันก็ใหญ่ของมันเองนะครับ คือเราก็แค่ขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ เอ่อ จนกว่ามันจะเจอ เอ่อ ต้นยักษ์นะครับ ก็คือถ้ามันยักษ์แล้วเนี่ย มันก็จะใหญ่แบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคน โอ้โห มันใหญ่อะไรขนาดนั้นน่ะ นี่มันยังโตไม่เต็มที่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะรอมันโตเต็มที่ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่าการโตเต็มที่ของฮันนี่ของผมนะ ตอนนี้มันหนักกี่กิโลนะครับ เรามารอดูกัน โอ้ my god มันใหญ่มากครับรอบนี้
Five minutes later.
และบัดนี้ ผลฮันนี่ของผมโตเต็มที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน มาดูความใหญ่ของมันกัน ว่ามันใหญ่เท่าไหน ฮึบ และนี่คือ ผล honey ที่ผมทำได้ในวันนี้ครับ ทุกคนว่าหนักกี่กิโลครับ แต่สำหรับผมผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ย ผมมองว่าน่าจะหนักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย โล หนึ่งพันสามร้อย โลประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่ถึงประมาณ สองพัน โลนะครับ เพราะว่าถ้า สองพัน โลเนี่ยน่าจะใหญ่และ เอ่อมหึมามากกว่านี้นะครับเอ่อเมื่อเทียบกับอ่าเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า โลของผมเนี่ยคือขนาดมันต่างกันประมาณ สอง เท่านะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าผมก็เลยตีความไว้ว่ามันน่าจะหนักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าผมก็ได้ทำให้ดูกันแบบเต็มๆแล้วนะครับ ทุกคนก็สำหรับใครนะมีต้นฮันนี่อยู่เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าใช้เพียงแค่ทูแคนเจ็ดตัวเท่านั้นไม่ต้องใช้ถึงแปดตัว แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ทูแคนยักษ์อะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ใช้บัคสปริงเกอร์ที่ณตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ก็คือปักสปริงเกอร์และขุดทิ้งนั่นเองนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้ต้นใหญ่ได้ขนาดนี้เลยนั่นเองนะครับแต่ ผมขอบอกไว้ก่อนว่าการทำแบบนี้มันอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนั่นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมดวงดีมากๆเนี่ยมันก็มันก็จะใหญ่ได้เท่านี้แต่ถ้าเกิดว่าดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ยนั่งทำไปทั้งวันน่ะ ผมมองว่าถ้าดวงไม่ดีมันไม่มาเลยมันก็ไม่มาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดวงดีๆเนี่ยสองชั่วโมงก็ได้แบบนี้แล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ผมทำมาประมาณสองชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับและนี่ก็คือไททันมหึมาที่ผมได้ทำการทำเสร็จนะวันนี้นั่นเองนะครับแต่ใจจริงเนี่ยผมอยากได้ใหญ่กว่านี้นะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำสวนของผมยังไงให้มันใหญ่ได้มากกว่านี้แล้วเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ให้ผมเนี่ยลงไปขุดแล้วนั่นเองนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเอ่อเดินลงไปให้ดูครับทุกคนคือพื้นที่มันไม่เหลือให้ผมแล้วอะ <laughs> ดูมันมันคือมันทับถมไปหมดแล้วอะ เนี่ยแล้วคือผมก็มองไม่เห็นอะไรแล้วอะประเด็นน่ะอะแต่เราก็สามารถเก็บไอ้พวกแบบว่าไอ้พวกอันที่เรา ไม่ได้ใช้ได้อะก็เก็บได้ก็เก็บไปแล้วกันนะโอเคเอ่ออันนี้มันต้นใหญ่ขนาดไหนเนี่ยโอเคดูที่เงามันดีๆนะครับอย่าเผลอไปเก็บต้นใหญ่นะถ้าเก็บต้นใหญ่นี่ร้องไห้นะครับกว่าจะทำได้สองชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับอ่ะไอ้ผลที่ผมเก็บมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้ำหนักก็ดีพอสมควรแหละมั้งเนี่ยสองร้อยโลเลยนะครับไอ้ที่ผมเก็บเก็บมาเนี่ยแต่อันเนี้ยมันหนักมากกว่านั้นอีกเยอะเลยนั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยลองเดาเล่นๆแล้วกันนะครับว่าผลผลนี้ที่ผมทำมาใหม่เนี่ยหนักประมาณกี่กิโลนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาเฉลยให้ฟังนะครับว่า ผลนี้หนักทั้งหมดกี่กิโลนะครับแล้วใครเดาถูกนะครับผมจะทำการแจกผลผลนี้ให้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นการสุ่มนั่นเองนะครับเอาเป็นว่า วันไหนใกล้ๆอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์แล้วผมจะมาแจกผลผลนี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นผลยักษ์เลยนั่นเองนะเดี๋ยวผมขอตัวไปทำให้มันติด buff ทั้งหมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปถัดไปนะครับโอเคก็ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เดาน้ำหนักมันมานะว่าน้ำหนักมันหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย